สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูการเตรียมบ่อของฟาร์มเรานะครับนี่ นี่เราจะจะปล่อยกุ้งใหม่นะครับนี่ <coughs> ก็ผมก็หว่านปูนร้อนนะครับ ไปประมาณห้าสิบกิโลนะครับบ่อนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ แล้วก็ปูนตากุ้งตัวใหญ่สามสิบกิโลนะครับนี่กำลังหว่านเลย นี่ พอหว่านเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นน้ำครับจะบิดน้ำใส่ แล้วก็ ฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนนะครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ฆ่าพาหะอีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยกุ้งนะครับ นี่ก็ใช้แมคโครทำนะฮะเนี่ยใช้แมคโครปาด พื้นมันก็จะเรียบ ดูดีนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นดินที่ เปียกนะครับมันก็สไลด์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อขอบคุณครับสวัสดีครับ